โอ้ เฮ้ยโย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Fry ไม่ใช่ ช่องช่อง TBC GAMING LOUNGE Channel กันอีกแล้วนะครับผม อยู่ผมมอมแมปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' NOKE Mod นั่นเองนะครับผม เป็น mod ที่มีคนขอมาไม่ไม่เชิงขอมาเขาบอกว่า mod นี้มันน่าสนใจ ผมก็เลยว่าเออ นั่นเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ mod นี้นะครับ ผมก็ไปโดน spoil มาคร่าวๆเนาะตอนแรกผมก็กะจะรีบทำ mod นี้ แต่ว่าก็โดน spoil มาคร่าวๆนะฮะ ก็คือผมเห็นตัวของตัวละครแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อะไรมากนะฮะ อุ้ยมี Tutorial Plus ด้วย ลองดูกันหน่อยดีกว่าเขาทำ Tutorial ใหม่ด้วยก็เดี๋ยวเขาทำเสียเปล่าฟรีครับ เราก็ต้องเล่น ดู setting ก่อนมีในเรื่องด้วย ขอแนะนำ Gem Note นะครับ Gem Note จะทำให้ฝั่งศัตรูลดเลือดคุณได้นะครับ แต่ว่าถ้าผู้เล่นฝั่งเราเองใช้จะได้เลือดเพิ่มเยอะมาก โอเค แต่ว่าพวกเขาจะเอาเลือดไปไม่เยอะ โอเค มันจะเจ็บมากถ้าใช้ ถ้าพวกเขาใช้เยอะๆคุณรักนะฮะ แล้วก็ระวังเรื่อง Black Gem ฮะ Gem หมายถึงยังไงหืมอะไรวะ นี่ไม่ใช่เพลง tutorial เนี่ยช่างเหอะ โอ้ อ๋อ นี่คือ gem สินะ โอเค Gem Note สวยดีนะ อืม โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ อ๋ออะไรเนี่ย โอ้ นายได้ full combo ในเพลงแรก ฉันให้ดาวนายไว้ใน free menu ก็ถ้าอยากได้เพิ่มก็ไปเก็บเอานะจากแอชนะฮะ หมายถึงยังไงดาว มีดาว อ๋อ ถ้าเราได้ full combo เราจะได้ดาวใช่ไหมนั้นโอเค ผมจะทำเอาดาวหมด อันเดียว เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องโกงหน่อยๆ แต่ว่าเขามีให้ปรับเราก็ปรับ มา story mode เลยฮะ นก มาสู้กัน เอ่อ เพลงมีสี่เพลงครับ มี Cavern Chase Shine แล้วก็ Disconnected นะฮะ เรามาดูกันว่าเพลงเขาจะสุดยอดแค่ไหน แต่เพลง Tutorial ผมก็ชอบแล้วนะ เออ เรามาดูกันว่าเพลง อุ้ย cutscene นะฮะ อ๋อ boyfriend เราปาไมค์ใส่หัวเขาเฉยเลย ทำไมนายปลาไมทำไม ทำไมนายปาไมโครโฟนใส่ฉันเหรอเนี่ย ปีบาเบบ ฉันไม่ให้มรกตนี่นายหรอกนะ เอ่อ การ rap battle งั้นเหรอ โอเค ฉันเอาด้วยก็ได้ อ่ามา เราเหมือนจะมาพยายามเอามรกตจากเขานะฮะ หรือ emerald นั่นแหละ เรียกมรกตมันดูแปลกๆผมเรียก emerald แล้วก่อน อ๋อ โน้ต โน้ตดูแปลกๆมากเลยเมื่อกี้ ใช่ โคตรแปลก เฮ้ย เปิดสวยอยู่ เออ เออ โอ้เกือบละอ๋อฮะ โอ้เขาเกมมันบั๊กอ่ะ อ๋อไอตัวโน้ตยาวมันบั๊กอ่ะ เออเขาผมหวังว่าเขาจะแก้ไอตัวโน้ตบั๊กเร็วๆนะ มันทำให้ผมไม่ได้ full combo โน้ตไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ โน้ตไม่ได้ยากมาก อืม แล้วก็ตัวเพลงก็ใช้ได้เลย เสียง vocal เขาดูเหมือน ไม่รู้ดิผมมันให้ความรู้สึกผมเหมือนอะไรสักอย่างอะ มีเครื่องดนตรี มากกว่าที่เป็นเสียงคน ทำไมข้างบนเขาดูโกรธๆหน่อยๆว้าว ฉันทำได้ละไม่แย่ใช่ไหม ดิบบ๊อบ เอ้ยฉลาดนะเนี่ย เก็บ โอเคเรามาดูกันว่านายจะเอาอย่างไงนายจะรับมือกับเพลงนี้ยังไง เอามาครับ
Three, two, one, go!
ต้องอยู่ที่ไหน โอ้ อ่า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  โอ้ช่างมันผมเก็บ full combo แล้วก็ได้เล่นให้ผ่านมอนนี่ก็พอละ เดี๋ยวผมไปเก็บนอกรอบเอาแล้วกัน โน้มันบั๊กบ้างไม่บั๊กบ้างผมยังงงเลย ผมท่อนนี้คุ้นๆผมเหมือนเคยได้ยินในที่ไหนมาก่อน เออใช้ได้นะเพลงใช้ได้อยู่เพลงมันอยู่ แล้วตัวโน้ตนี่ก็กดสนุกด้วย ไม่ยากเกินไปไม่ง่ายไปกำลังท้าทายกำลังพอดี ถ้าเขาแก้เรื่องบั๊กไอ้โน้ตยาวได้นี่ผมผมจะชอบมากๆเลย คือมันทำให้ดูยากจริงๆเดี๋ยวโน้ตยาวเนี่ย อ่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ โหเขาเป็นไรอ่ะ เอาจู่ๆโมโหฮะ ฉันบอกแล้วฉันจะไม่ให้ Emerald กับนาย และฉันจะไม่แพ้ รู้ รู้อะไรไหม แม่นายเหมือนกับลาเลยวะ เฮ้อเอาจู่ๆลาแม่กูเฉย เออเดี๋ยวก่อน พี่บ๊อบสเก็ต แล้วเอ้ยโอ้โห ได้ไงกล้าดีไงมาว่าแม่เรา ทำไมจู่ๆเขาโมโหล่ะ ไม่เห็นมี gem note เลย คือคือเขาบอกมันมี gem note แต่ผมยังไม่เห็นเลย น่าจะได้ใช้ในเพลงที่สี่ อ๋อนั่นไงพูดถึงก็มาเลย มันลดเลือดเราจริงๆด้วย เป็น mechanic ที่น่าสนใจดีนะที่ ที่แบบว่าเหมือนเหมือนเรา rap battle อยู่จริงๆอะ แต่เขาบอกว่าให้ระวังกับ Black Gem ไว้ด้วย ผมไม่เข้าใจความหมายนั้นอะ คือโน้ตเรามันมีสีสีใช่ไหมมีสีชมพูสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีแดง เออสีดำมันจะมาจากไหนอ่ะ เพลงก็มันใช้ได้นะเนี่ย อุ้ย เลือดลด เกือบหมดเลยอ่ะ
Three, two, one, go!
อ๋อไม่มีในเรื่องต่อ เหมือนว่า เอ่อ เจมสีดำจะเป็น ไอ้นี่นะเจมสีดำคือจะลดเลือดเหลือหนึ่งทันทีลดเลือดเราเหลือหนึ่งทันทีเราจะพลาดไม่ได้เลย โอ้ disconnect เขาหลุดไปแล้วฮะ what the fuck เฮ้ยแล้วทำไมรูปตรงไอคอนเขาตอนแพ้มีรูปดวงตาด้วยโคตรน่ากลัวเลยอะไรวะเนี่ย เพลงเอา reconnect มาแล้วเอา disconnect กลับไปแล้ว ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับไอตัว Emerald แน่ๆเลย ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆเหมือนทุกคนคิดเหมือนผมไหมผมว่ามันมีอะไรแปลกๆจู่ๆเขาก็โมโห ผมว่าไม่ผมว่าไม่ใช่ผมว่าผมว่า ไอ้มรกตเขาถืออยู่เป็นมรกตต้องคำสาป เดี๋ยว connect กลับมาแล้วเอา disconnect มาแล้ว อ่าถึงมึงจะนายจะใช้ gem ดำแต่นายก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอก แต่นายจะชนะฉันเพราะ engine กู lag เนี่ย โอ้ย disconnect reconnect รัวๆเลย โอ้ย โอ้โคตรสนุกเลยท่อนเมื่อกี้ ผมกดมันมากอะเฮ้ยท่อนเมื่อกี้สนุกจริง เอ้ย เขาเรียกคนนี้กลับมาแล้วว่ะ ยินดียินดีด้วยนายชนะ mod นี้แล้วฉันใส่ ของใหม่ฉันใส่พวกของแปลกๆไว้ใน option menu นายลองดูได้นะ โอ้ใน option menu ไหนดูซิมีอะไร Game Mode on Black Gem Mode Expert Mode What โอ้ ลดเลือด off ไป เออไม่เล่นหรอก <laughs> Expert Mode เนี่ย แต่ว่าผมอยากลองเพลงสุดท้ายอีกรอบหนึ่งคือโน้ตมันมากเลยผมขออีกรอบหนึ่งนะผมก็ปิดเพลง เพลงนี้มันมากจริงเพลงนี้สนุกมากอะแบบโน้ตมันมากอะผมอยากเล่นอีกอะ สุดยอดเลย เป็น mod ไม่กี่ mod นะที่ผมไม่ได้ไม่ได้ชอบเพลงขนาดนั้นแต่ว่าโน้ตสนุกอะ เขาทำโน้ตได้ดีนะแต่ถ้าเขาแก้บั๊กได้ผมจะดีใจกว่านี้มาก โอ้ เพลงใช้ได้นะครับเพลงส่วนตัวคือผมว่าใช้ได้ไม่ไม่ไม่ ไม่อะไรขนาดนั้นอะ แต่ผมชอบตรงที่มี disconnect reconnect กลับมาเนี่ยแหละ มันทำให้เนื้อเรื่องมันดูน่าสนใจทันที มอดนี้เนื้อเรื่องน่าสนใจมากนะ โอ้ มันจะมีท่อน ท่อนรัวๆนั่นมาละ แต่ว่าการที่เขาเปลี่ยนแสงเปลี่ยนไปมันมันทำให้ผมไหลตาเนี่ย อ้ายมือผมลื่น เออ มันนะ มันมาก เอ้ย เอาว่า สนุกครับ สนุกครับ มอดนี้สนุกมาก ผมเก็บได้แค่ tutorial อะที่เป็นในที่เหลือคือเพลงมันไอเนี่ยอะไรวะ โน้ตมันมองยากอะเออ ก็นะครับ นั่นแหละครับ ทั้งหมดของวันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็เดี๋ยว เอ้ย ช่างมันก่อน เดี๋ยวก่อน ผมปิด ผมขอพูดก่อน คือถ้าโดยสรุปรวมสรุป mod นี้แล้วนะ เนื้อเรื่องเป็นสิ่งที่ผมว่าชูโรงของ mod นี้เลย เนื้อเรื่องทำออกมาได้ดีมาก คือผมรู้สึกว่ามันดูลึกลับ มันดูน่าสนใจ ถึงเขาจะไม่ได้พูดอะไรมากเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของตรงนี้ แต่ผมอยากรู้ต่อจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ว่าทำไมจู่ๆเขาถึงโกรธ ทำไมจู่ๆเขาถึงมีพลัง disconnect หรือ reconnect อะไรของเขา อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆว่า เขาเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่ง หรือเขาเป็นคนแค่ตัวละครในสมมติในเกมขึ้นมา ส่วนตัวเพลง เพลงถือว่าค่อนข้างใช้ได้ ไม่ได้แย่ แต่ไม่ได้ดีขนาดนั้น ไม่ได้ดีขนาดที่เอาไปเทียบกับ ของหลายๆตัวอย่าง Neo Mod อะไรเงี้ย ผมชอบเพลงของ Neo Mod ที่สุดเลย Neo Mod นี่เขาทำเพลงออกมาดีมาก ก็เดี๋ยว Neo Mod นะฮะ มีข่าวที่ประกาศจะอัปเดตของตัว part หลังมานะฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะว่าเขาจะอัปเดตตอนไหน ถ้าเขาอัปเดตปุ๊บผมทำคลิปลงแน่นอน อ่า ตัวของ Design Character Character Design ส่วนตัวผมชอบนะ รู้สึก เออ ดูใช้ gem แทนใหม่ ใช้ไอตัว Emerald แทนใหม่ ก็ดูค่อนข้างที่จะโอเค แล้วเสียงออกมาที่ Vocal ก็ค่อนข้างโอเคฮะ ใช้ได้ครับ ก็ถ้าให้โดยรวม mod นี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด หกถึงเจ็ด เต็มสิบแหละ อืม ใช่ ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดของวันนี้นะฮะ ก็เป็นไงบ้างครับ ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับผม เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่ายังมีคนชอบคลิปของผมและอยากดูคลิปของผมต่ออยู่นะครับ กด Subscribe ให้ผมนะครับ ถ้าเรา จะไปถึง หนึ่งร้อย ซับกันไวๆผมต้องการความช่วยเหลือจากพวกคุณนะครับ จริงๆครับผม ได้โปรดครับให้ผมได้ถึงฝัน ของผม เถอะ หนึ่งร้อย ซับผมก็ดีใจมากๆแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะรอติดตามว่าผมลงคลิปตอนไหนนะ จะได้รีบมาแย่งเมนแรกกันนะฮะ เพราะรู้สึกว่าช่วงนี้คนแย่งเมนแรกกันเยอะเหลือเกินนะฮะ ก็ อย่าลืมกดแชร์นะครับ ให้เพื่อนคุณมาดูช่องนี้ให้ทุกคนรู้จักผมนะครับผม อย่างน้อยให้เขาเข้ามาติผมก็ยังดีว่าผมทำคลิปพลาดตรงไหนยังไงบ้างนะฮะ ผมจะได้เอาไปแก้ไขปรับปรุงนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมในคลิปในวันนี้ ผมมีความสุขมากจริงๆที่คุณเข้ามาดู แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ